Crazy Dance Coach ของน้องแบงค์และแพรวา ลุยเลย นี่เหนื่อยไหม อ้าวแบงค์เป็นลิง แพรวาเป็นน้องภูมิใจ ลุยตึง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 เฮ้ตึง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 
พี่หลงนิดนึง
การเต้นท่าคู่มีความยากตรงที่ว่ามันมีท่าที่ ต้องมาแปะมือด้วยนี่ฮะแปะมือกัน ดูหน้าลิงแบบ ดูมีความสุขมาก หนึ่งหนึ่งเจอยาวยาว ตึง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  เฮ้ย perfect อ่ะ perfect แบงค์แพรวา เห็นไหมเขาถามว่าแรงกว่านี้อีกหรือเปล่า
โอ้โหพี่อะ
แต่แรงกว่านี้มีอีกแน่นอนครับเพราะว่าต่อไป